นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาเพื่อนช่างมาเช็ค แกะกล่องออกมานะครับ มาเช็ค เป็นบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ บอร์ดเครื่องซักผ้าเอาเป็นที่รอง รู้สึกมันเหนียวเหนียว ลูกค้าบอกอาการเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ไม่มีบอร์ดไอ้นี่มานะครับ มีสองมีสองบอร์ดนะครับ มีสองรุ่นไอ้มีสองเจ้านะครับ ที่ส่งมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำเจ้านี้ก่อน อีกเจ้าหนึ่งก็มาทั้งโครงมาทั้งไอตัวพลาสติกแหละครับบอร์ดพลาสติก แต่ว่าเจ้านี้เปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับ เจ้านี้มาเฉพาะแบบนี้นะครับ มันมันจะเป็นแบบเละๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเสียบแบบไหนเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะเสียบตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ช่างกบยังไม่เคยซ่อมนะครับ เห็นฟิวนะครับ เห็นฟิวก็เลยเสียบเลย ตัวนี้นะครับ ไฟเข้าจุดนี้นะครับ ก็เปิดเลยนะครับ น่าจะเป็นสองปุ่มนี้นะครับเปิดปิดนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่รู้ว่าปุ่มไหนนะครับ เปิดปิด น่าจะเป็นสองปุ่มนี้แต่ลูกค้าบอกฝั่งขวามือ โทรไปถามว่าฝั่งขวามือจำไม่ได้ว่าปุ่ม ลูกค้าไม่ได้อยู่ที่หน้างานเลยออกมาข้างนอกบอกสองปุ่มนั่นแหละ บนล่างเนี่ยคนเพื่อนคนที่อยู่หน้างานก็ไม่รู้ ช่างกบก็ไม่รู้เลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ไป search ดูในเน็ตว่ามันมันเป็นปุ่มเปิดปิดตรงไหนก็กดไปเลยนะกดไม่ติด อ่า อย่างที่สองนะครับ ก็ปิดอ่าต้องผ่านหลอดด้วยนะครับ ผ่านหลอดด้วยอ่าเวลาปิดมีสวิตช์ป๊อกแป๊กได้ด้วยง่ายนะครับ แล้วก็หงายบอร์ดต๊อดแต๊ดขึ้นมาอย่างนี้อ่าหงายบอร์ดขึ้นมาอย่างนี้ ไฟค้างหรือเปล่านะครับ ดูไฟค้าง ตรงนี้จะเป็น C สามร้อยโวลต์นะครับ จุดนี้เท่าที่จะกบมองดู ยี่สิบสองไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ตรงนี้เป็น C สามร้อยโวลต์ เราก็ discharge เลยนะครับ อาจจะมีไฟค้างนะครับ อาจจะหรือไม่มีก็ช่างมันนะครับ เราก็ discharge ไว้เลย เห็นไหมมีไฟค้างจริงๆ แวบนิดหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้นะครับ ไม่งั้นเราเอามือไปจับเงี้ยโอ้โหสะดุ้งเลยนะครับบอกเลย ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี switching นะครับตัวนี้เป็น switching นะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆจะมองไม่เห็น ชิ่งอันนี้เป็นหม้อแปลง switching นะครับ เป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวบอกเลยนะครับ เอ็ม ไอ พี สองเก้าหนึ่งนะครับ เอ็ม ไอ พี สองเก้าหนึ่งมันเหมือนกับ เป็นเป็นเจ็ดขาไม่ใช่เหมือนกับ เป็น ไอ ซี เจ็ดขานะครับ ฟันหลอ วิธีเช็คเช็คยังไงก็เช็คไฟสามร้อยฟาร์มสามร้อยมีแล้วก็มาเช็คไฟห้าโวลต์นะครับจะมีห้าโวลต์ห้าโวลต์แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น นี่จะน่าจะเป็นห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์หรือว่าพวกนี้เป็นห้าโวลต์ ไม่แน่ใจ นะครับ ลองเช็คไฟห้าโวลต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน่าจะเป็นห้าโวลต์พวกนี้ ห้าโวลต์สิบสองโวลต์ประมาณนี้แหละครับลองเช็คดูเอาเช็คตัวนี้ก่อนไม่รู้ว่าเป็นไฟอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาเช็คเลยนะครับเช็คว่ามันเป็นไฟ อะไร มีไฟออกมาไหมถ้ามีไฟมันก็น่าจะติดนะ ถ้ามีไฟก็น่าจะติดแต่นี่มันมันไม่มีไฟเลย มันไม่น่าจะติด ระวังแต่ไอตัว C ล่ะครับ เปิดเปิด ตัว C สามร้อยนะครับเดี๋ยวมัน มันดูด เดี๋ยวมัน spark มือช็อตมือนะครับบอกเลยนะครับมือโดนนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ เปิดปุ๊บ ลองกดกดย้ำสิ รู้ปุ่มไหน เพื่อนช่างส่งมาบอกก็งงๆจำไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ ช่างกบจะเช็คอาไม่มีนะครับ ศูนย์จุดสอง ถ้าไฟจุดนี้ วัดไฟจุดเดียวก็ได้นะครับถ้าไฟจุดนี้มีจุดอื่นก็ต้องมีนะมันได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหก เป็นอะไร ชาร์จแล้วก่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ชาร์จผิดตรงนี้ อ่ามันจะแวบหนึ่งนะครับก็หาย ลีลานิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ลีลาเพราะอะไร มันเหนียว เหนียวมากครับ เหนียวเหนียวมากไม่มากหรอกเหนียวธรรมดานะครับ พูดผิด เหนียวธรรมดา แต่มันเลอะมือแต่มันมันมันแบบติดมือครับ อ่ะเอาไงต่อหรือจะเอา ไอ ซี ตัวนี้มา test ดูนะครับ วิธีการ test นะครับช่างกบ test ให้ดูแล้วนะ อ่าคลิปหนึ่งนะครับคลิปของ ซ่อม อะไรอ่ะ ซ่อมตู้เย็น ตู้เย็นหรือว่าเครื่องซักผ้าวะเนี่ยที่เป็น test ไอ ซี ที่ใช้ scope วัด นะครับ มันจะมีสัญญาณ ถ้ามีพันออกมาแบบนั้น ที่ใช้ได้ เดี๋ยวช่างกบจะลองวัดหม้อแปลงตัวนี้ก่อนนะครับวัดหม้อแปลงตัวนี้ก่อนว่าหม้อแปลงมันมันมันขาดไหมหม้อแปลงของโตชิบ้านะครับถ้าเป็นโตชิบ้าพวกอ่า แอล จี เงี้ยเหมือนเครื่องซักผ้ามันชอบขาดนะครับ ฝั่งไฟสามร้อยนะครับ มันชอบขาด เผื่อฟุกนะครับฟุกอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่เคยจับนะครับรุ่นนี้ไม่รู้ว่ามันขาดไม่ขาดแต่ว่ามันมีโตชิบ้ารุ่นรุ่นที่ว่า อ่ายาวๆเหมือนเหมือนขวานฟ้าหน้าดำอ่ะ ที่มันแบบโค้งๆอ่ะตัวนั้นผ่าบอดเป็นโตชิบ้านะครับ โตชิบ้าหรือชาร์ปเนี่ย จำไม่ได้ โอ้ย มั่วๆไปใหญ่แล้วช่างกบเนี่ย ไม่แน่ใจว่าโตชิบ้าหรือชาร์ปนะนะครับก็ลองไปดูคลิปเก่าๆช่างกบจำไม่ได้ ตัวนี้น่าจะ มีหม้อเป็นหม้อแปลงอาจจะขาดหรือเปล่าหรือไม่ขาดถ้าไม่ขาดก็ต้องมาเช็ค ไอ ซี นะครับ แต่ถ้า โดยมากถ้าไฟสามร้อยมันมานะครับคือ เรียกว่าวิเคราะห์ง่ายๆ ในการวิเคราะห์ในการพิจารณาอุปกรณ์พวกวงจรต่างๆถ้าเกิดว่าไฟเข้ามา เอ ซี แล้วมาแปลงออกมานะครับแปลงออกมาไดโอดไดโอดแปลงออกมาเป็นไฟ A เป็นไฟ ดี ซี นะครับก็คือไฟสามร้อยจุดนี้มันมีนะครับที่ discharge ถ้า discharge แล้วไฟค้างมันมีแสดงว่าชุดไดโอดหรือชุด ไฟฝั่งไฟสองร้อยอ่ะ มีมาเข้ามาปกตินะครับก็คือไม่ต้องไปเช็คในจุดนั้นนะครับเรามาเช็คจุดนี้ก็คือ ไอ ซี switching กับหม้อแปลงนะครับอ่ะก่อนอื่นก็มาดูหม้อแปลงก่อน ไอ ซี switching อย่าเพิ่งถอดนะครับ เหนียวมากเหนียวมาก ต้องใช้ทินเนอร์ลาดๆนิดนึงสิ จะได้ นี่ ลาดๆแล้วก็มือเกลี่ยเกลี่ยดูนะครับเกลี่ยเกลี่ยดู เกลี่ยให้มัน แบบ ออกจากหม้อแปลงหน่อย เหนียวดี เล่นอย่างกับเด็กๆเลยนะครับ <laughs> เอ่อเล่นเล่นเล่น เล่นขายของครับ เกลี่ยดูหน่อยตรงไหนที่เป็นหม้อแปลง นี่ไงเจอแล้วครับ ดูสิ อันนี้เดานะครับ ในการวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับหรือจะถอด ไอ ซี มาเช็คแต่แนวทางเช็คช่างกบยัง ไอ ซี เจ็ดขายก็ยังไม่ได้ไม่ได้เคยลองให้ทดสอบให้ดูนะมันมี ไอ ซี อะไร ไอ ซี switching ของ แอร์หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่แอร์เป็นแอร์หรือเปล่าจำไม่ได้นะ ที่ใช้ scope วัดสัญญาณพันเอาไปใส่ ถ้ามีพันออกมาก็คือใช้ได้ไม่ต้องไปหาตัวใหม่ลอง test ดู ครับ ออกมาแล้วโอ้โหเหนียวมาก จับสายมิเตอร์ว่าเหนียวใหญ่ โอ้ จับ ใช้มิเตอร์เข็มดีกว่าเนาะ มิเตอร์เข็ม เข็มนะครับ ก็วัดตรงขา ดูยากเลยนี่ นะ ดูใกล้ๆดูยาก เหนียวเหนียว เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นขา ไอ ซี นี่ขาฟันหลอ ขาตรงนี้มันเป็นขาเด่นนะครับขาเด่นขาดีขาเด่นนี่ ที่ฟันหลอสองขานี้ไม่ใช่นะครับ เนี่ยมันจะมี ไม่ได้ออกเยอะส่วนสองขานี้จะเป็นขาไฟสามร้อยที่จาก C มาแล้วก็มาเข้า จุดนี้แล้วก็ออกจุดนี้มาหาขา ไอ ซี ไอ ซี เจ็ดขาส่วนฝั่งนี้ออก เรามาวัดกันเลย ตรงไหนที่เป็นบวกตรงนี้ก็คือบวกนี่ครับ ไฟบวก มาจาก C สามร้อยนะครับแล้วก็ออกมา อ้าว ไอ้ที่เดาไว้มันก็เจอจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำมาก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้ช่างกบเดาเอาวิเคราะห์เอานะครับก็เพื่อนช่างก็วิเคราะห์แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขาดในจุดนี้นะครับหม้อแปลงที่จากไฟสามร้อยมาเข้า หม้อแปลงตัวนี้และออกจากหม้อแปลงมาเข้าขา ไอ ซี switching ตัวนี้ถ้ามันไม่ขาดนะครับก็คือในส่วน ไอ ซี switching อาจจะมีปัญหานะครับ ไอ ซี เจ็ดขาก็ถอดออกมานะครับหรือมีเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับแต่ ไอ ซี ก็ต้องเกรดดีนะครับอย่าหลงทางเนี่ยเห็นไหมไม่มาเลย มันมีสามขามันมีขาตัวนี้ด้วยวัดดูซิขาดไหม วัดดูซิฝั่งนี้ไม่ขาดนะครับ ฝั่งนี้ไม่ขาดแต่ว่าเทียบกับฝั่งนี้คือขาดนะครับเห็นไหม เทียบกับฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นรากไฟสามร้อยอะคือขาดเห็นไหมมันจะมีตรงนี้ มืด นี่คือขาดนะครับ ตรงนี้นี่ขาด จะมีขาที่สามตรงนี้แล้ว ขาตรงนี้ไม่ขาดเดี๋ยวช่างกบจะลองต่อดูเนาะ ลองต่อดูมันจะได้ไหม ช่างกบจะลองต่อดูแป๊บหนึ่ง ต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อแล้วก็ตัด นะครับ ตัดออกซิ โอเค กบต่อตรงนี้นะครับ ต่อขาที่มันขาดตรงนี้ให้ถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยขากลางให้แม่ฝั่งนี้ แล้วมาวัดฝั่งนี้อ่าโอเค เดี๋ยวลองวัดเลย มันจะได้ไหม ดิจิตอลมาซิเปิดติดไหมเออถ้าติดก็ใช้โยโหหิ้วเลยนะครับ โอเคเปิดปั๊บ เปิดแล้วนะครับต้องเปิดดู ติดไหม ไม่เห็นติดเลย ปลั๊กมันรวม หรือว่าปลั๊กหลุด เปิดไม่ เอาติดเฉยเลย <laughs> เออ อ้ายติดเฉยเลยวับครับ ติด H H ศูนย์หนึ่งก็ปิด เอาเปิดใหม่ เปิดตรงนี้ที่ปากเมื่อกี้นี่เปิดข้างบน อ่าปิดได้เปิดได้ อ่า ติดเฉยเลยครับอืมนี่สตาร์ท อ่าวัดไฟดูซิ ไฟห้าโวลต์มาอย่าง ตรงนี้แหละ ถ้าได้ห้าโวลต์ก็คือปกติแล้วครับ อ่าโอเคห้าโวลต์ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เท่าไหร่ ห้าโวลต์เหมือนกัน ตรงนี้ห้าโวลต์ไหม อ๋อตรงนี้สิบสองโวลต์โอเคนะครับเพื่อนช่างจำไว้เลยนะครับโอเค แก้วเลยแก้วเลยนะครับนี่ ปิดได้เปิดได้ ถือว่าโอเคแล้วล่ะ กดได้หมดทุกปุ่มเลย นะครับโอเคนะครับก็คงต้องจบคลิปแล้วล่ะคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้โอ้ย แค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยมีคลิปดีๆ มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งนะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบสวัสดีครับผม